สวัสดีเช้าวันที่สองที่เชียงใหม่ ตอนนี้เรากำลังจะ ขึ้นดอยไปวัดพระธาตุดอยสุเทพกันอาชีทักทายหน่อย ตอนนี้เราแวะกลางทางนะทุกคนชื่อวัดผาลาด ลุงเปียกบอกว่า วัดนี้มีน้ำตกด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูกัน บอกว่าจะมีน้ำตลอดทั้งปีเลย แล้วก็เดี๋ยวค่อยขึ้นไปพระธาตุดอยสุเทพกัน ได้ยินเสียงแมลงนะ ที่นี่วัดผาลาดนะทุกคน เดี๋ยวเรามองหาว่าอาชีอยู่ตรงไหน เป็นวัดที่แบบ สวยมากเลย เงียบสงบ
รู้จักพระธาตุดอยสุเทพไหม พระธาตุ
รู้จัก
พระธาตุดอยสุเทพเนี่ยเกิดจากการเอาพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ ที่มาจากเมืองโบราณที่ เมืองศรีสัชนาลัยนะ สมัย พระสุมนเถระ พระสุมนเถระเนี่ยคือพระเถระสำคัญที่มาเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่ล้านนาครั้งแรกเลยเขาท่านได้เอาลัทธิลังกาวงศ์มาเผยแพร่ท่านเกิดนิมิตเนาะ ว่า เทวดามาบอกว่าพระบรมสารีริกธาตุอยู่ในซากเจดีย์แห่งหนึ่งในเมืองโบราณเมืองโบราณแห่งนั้นคือเมืองโบราณสมัยทวารวดี ชื่อเมืองโบราณบางขลังแล้วท่านก็ได้นำพระบรมสารีริกธาตุอยู่ในพระอบเนี่ยมาที่ล้านนาด้วย พอมาที่ล้านนาก็เอามาให้แก่พระเจ้ากือนาตอนนั้นกษัตริย์ล้านนาเมื่อหก ร้อย หกสิบปีก่อนนะครับ พญากือนาก็ได้พบกับพระบรมสารีริกธาตุท่านก็ยังแคลงใจอยู่แต่ว่า ให้พระสงฆ์มาสวดพระพุทธมนต์ปรากฏว่า พระธาตุเนี่ยแสดงปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหลังจากนั้นท่านก็เลยเชื่อว่าเนี่ยพระธาตุองค์เนี่ยคือของพระพุทธเจ้าจริงๆแล้วแล้วก็ตั้งใจว่าจะเอาพระธาตุเนี่ย ไปสร้างองค์พระเจดีย์พระบรมธาตุ ให้ยิ่งใหญ่ในดินแดนล้านนาแล้วปรากฏว่าในระหว่างที่ทำพิธีเนี่ย พระบรมสารีริกธาตุเนี่ยดันแตกออกเป็นสององค์เข้าใจไหมสร้างปาฏิหาริย์คือแบบเกิดลำแสงเกิดอะไรขึ้นในในสมัยก่อนเลยนะ เกิดเป็นสององค์ทีนี้พระมหากษัตริย์เลยตกลงใจว่าจะให้องค์หนึ่งไปอยู่ที่ภาคพื้น โดยการสร้างเจดีย์วัดสวนดอกขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นท่านก็เอา พระบรมสารีริกธาตุอีกองค์หนึ่งขึ้นช้างขึ้นดอยสุเทพขึ้นมา ดอยสุเทพเป็นที่อยู่อาศัยเป็นที่บำเพ็ญพรตของฤาษีวาสุเทพ ที่เป็นฤาษีศักดิ์สิทธิ์ของดินแดนแห่งนี้นะครับในในอดีตท่านก็ให้ ให้ช้างเนี่ยเดินขึ้นมาเลย เดินขึ้นมาเรื่อยๆ เดินขึ้นมาเพื่อจะไปจุดหมายปลายทางที่ใดสักแห่งที่อยู่บนดอยแห่งนี้เพราะว่าดอยแห่งนี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เพื่อจะนำพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยไปประดิษฐานอยู่ข้างบนแต่ยังไม่รู้ว่าตรงไหนเพราะว่า ให้ช้างเป็นตัวเลือกแล้วช้างก็เดินผ่านมาเดินผ่านมาจนถึงที่ที่ตรงนี้เพราะว่าที่ที่ตรงนี้มีเส้นทางโบราณอยู่ที่ที่สามารถขึ้นไป บนดอยสุเทพได้ เพราะว่าบนดอยสุเทพจะมีที่ประดิษฐานของเจดีย์เก่าโบราณอยู่สมัยทวารวดีเลย เขาทำพิธีใหญ่เลยนะ มีทั้งข้าราชบริพาร มีทั้งพราหมณ์ มีทั้ง ทุกๆอย่าง ขึ้นช้างเสียงท้ายมา เดินตามหลังช้างมา ข้าราชบริพาร พระมหากษัตริย์ พระบรมทรงสานุวงศ์ เมื่อมาจุดเนี้ย จุดเนี้ยมันเป็นฐานน้ำตก แล้วเกิดการลื่น ลื่น เขาเรียกว่า มัน มันเป็นฐานน้ำตกอะ แล้วพอลื่นใช่ไหม ภาษาเหนือลื่นนะ เขาเรียกว่าพะเลิด คำว่าพะเลิดเนี่ย คือ คือข้าราชบริพารก็นั่งพักกันตรงนี้ ทุกคนก็นั่งพักแล้ว ระหว่างที่ช้างยังเดินทางไม่ถึงจุดหมายอะ ตรงนี้เป็นจุดพัก พักแรม จุดแลนด์มาร์คสำคัญเลยนะ เป็นจุด พอเป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญ เขาก็พักกันตรงเนี้ย บางคนก็ลื่นไถล ลื่นอะไรบ้าง ก็เลยตั้งชื่อว่าพะเลิด คำว่าพะเลิดเนี่ยก็กลายเป็นพญากือนา ก็สั่งรับ รับสั่งให้ตรงเนี้ยจัดสร้าง สร้างเป็นวัดเลย ให้ ให้คนที่จะไป เขาเรียกว่าให้คนที่จะไปสักการะพระ พระบรมธาตุในอนาคต ที่ ที่จะอยู่ดอยสุเทพในอนาคตเนี่ย ให้ตรงเนี้ยเป็นจุด checkpoint เป็นจุด checkpoint โดยตั้งชื่อว่าวัดพะเลิด พะเลิดที่แปลว่าลื่นไง เพราะว่าเขาลื่น ที่เนี่ยมันมีธารน้ำตก ข้างหน้าจะเป็นธารน้ำตก สุดท้ายที่นี่ก็กลายเป็นวัดขึ้นมา ตั้งแต่สมัยพญากือนาแล้ว หกร้อยกว่าปีแล้วนะ แต่ว่า ซาก ความเป็นโบราณสถานใน หกร้อย กว่าปีก็เหลือน้อยลงไปแล้ว จนถึงยุคสมัยที่ครูบาศรีวิชัยท่านได้สร้าง ทางขึ้นพระธาตุดอยสุเทพ ที่ ที่นี่ก็ ที่นี่ก็ยังเป็นจุด checkpoint อยู่ ก็เป็นวัดอนาคามี เขาเรียกเป็นวัด เป็นวัดที่สองของครูบาศรีวิชัยไม่ได้สร้างวัดนะ แต่ท่านมาบูรณะที่นี่ให้สมบูรณ์แบบเลย คือ คือให้ที่นี่ก็เป็นจุด checkpoint เหมือนกัน แต่ว่าจะไม่ใช้เส้นทางเดินโบราณแล้ว ปัจจุบันทางเดินโบราณจะเป็นทาง trail นะครับ เป็นทางที่เดินตั้งแต่ตีนดอยจนถึงต้นดอยสุเทพ แล้วก็จะมีสี่วัดระหว่างทาง จะมีวัดโสดาบัน อยู่ อยู่ตีนดอยเลย แล้วก็อนาคามี แล้วก็สกคามี แล้วก็วัดอรหันต์ วัดอรหันต์ก็คือ วัดพระธาตุดอยสุเทพนั่นเอง เป็น ปริศนาธรรมที่ครูบาศรีวิชัยได้สร้างเอาไว้ หลังจากครูบาศรีวิชัยมาบูรณะวัดนี้ วัดนี้ก็จะกลายเป็นวัดที่มีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
พาไปดูน้ำตกนะครับทุกคน
อ่า
โอเคครับพาเพื่อนไปดู
ไป
แล้วก็
น้ำตกนะครับอ๋อแล้วนี่ก็คือ
บ่อ
แล้วก็
บ่อน้ำ
บ่อน้ำทิพย์เปล่าบ่อน้ำ
ถ้าถ้าใคร
เหรอครับ
ทิพย์หรือบ่อน้ำมนต์ไม่รู้
อยากไป
อ๋อ
เนี่ย
เป็นบ่อน้ำนะเราต้องเว้นระยะหน่อยนะครับ
นี่ไงนี่ไงเนี่ยแล้วเขาเขาก็ใช้เป็นกระบวยเนี้ยตักเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย น้ำที่ไม่แห้งนี่ไงเนี่ยเห็นไหม
เราเย็นไหมลองจับดูสิครับเราเอามือมาลองดิ เย็นไหม
เย็นไหม
โยน
เออ
<laughs> ป่าไปดูน้ำตกมีน้ำตกนะ
อ่ะอ่ะอ่ะเอาใส่ใส่หัวก่อนโชคเป็นไฟก่อน
เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา โอ้ นี่ไงค่ะ เดินข้ามมาก็เจอเลย
ใช่
ว้า
เปียกอยู่โน่นครับ
ว
เดินดีๆนะครับ
โอ้ นี่คือน้ำเราว่ายไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ครับ <laughs> ดูเฉยๆนะครับ ต้องเดินระวังด้วยนะครับ
ดอกบัวไม่มี
อ้าวนี่นี่มาดูนี่ดูนี่หอยหรือว่าตัวอะไรอย่าไปอย่าไปใกล้เกินลูก
เนี่ย บัว
หอย
ไม่ใช่หอยตัวเล็กๆเล็กๆเห็นไหม
หอย
ซูมเข้าไปดูที่น่ะ
อ๋อปลาน้อยอะเหรอ
แมลง
ตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของธารน้ำตกนะ จะไหลลงสู่
เห็นไหมน่ะแมลงเต็มเลยน่ะ
จะไหลลงสู่อ่างแก้วในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
อ่า อ่างแก้ว อ่างแก้วที่เขาฮิตๆกันน่ะ
ไม่ค่อยเห็นดอกบัวเลยอ่ะ
นี่นี่นะ มันจะไหลมาจากโน่นเห็นไหม
ไม่ค่อยเห็นดอกบัว
ไหลจากป่าเลย
น้ำตกไม่มีดอกบัวลูก จะมีต้นบอนอย่างเงี้ย
เขาสร้างฝายเอาไว้เห็นไหม สร้างฝายเพื่อกั้นน้ำเอาไว้
มีต้นบอนเหรอ
ใช่ครับ
น้ำตกที่นี่ไม่อันตรายเพราะน้ำมันมีแค่นี้แหละ
อันนี้มาดู
ช่วงนี้นะ
โอ้
เนี่ย
โอ้ ไม่
ในในช่วงที่น้ำหลากเขาเขาก็จะมาเล่นกันตรงนี้แหละ ข้างล่างเนี่ย
อื
ไหลลงมาข้างล่าง
ม
น้ำตกนะคะทุกคน
อ่า ไม่ไม่เยอะแต่ว่าเป็นธรรมชาติ
อืมอุ้ยหน้าร้อนน้ำมีน้ำอย่างนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วเนี่ย
ไม่ใช่น้ำตกขนาดใหญ่นะ
เยอะแล้วเนาะ
เยอะแค่แค่นี้แหละก็ได้แต่ว่าถ้าถ้าน้ำเยอะกว่านี้เขาก็จะเล่นกัน
อ๋อ สไลเดอร์เลยนะเนี่ย
ตรงหน้าฝายนี่ไง
มันลื่น
สไลเดอร์ไม่ได้หรอกตกเขา
มันลื่นนะ
<laughs>
ขาลื่น
ลงไปดิ ลงไปได้เนี่ยเนี่ยลงไปได้ตรงเนี้ย
ต้อง ต้องจับมือเพราะว่ามันลื่นนะคะ
ลื่นลูกคุณยายบอกให้จับมือนะคะ
ใช่ใช่ มันลื่น มันลื่น ค่อยๆเดินละ
คนเขาก็จะเล่นน้ำอ่ะตั้งแต่ชั้นนี้ ชั้นล่างไปนู้นข้างล่างนู้นไปดูข้างล่างนู้น ช่วงนี้น้ำน้อย
น้ำยังไม่เยอะเนาะช่วงนี้เนาะ
อืม อืม แต่เหมาะสำหรับหย่อนขาหย่อนหย่อนก้นอยู่นะ
อืมแช่น้ำเย็นๆได้อยู่อ่า
เออเออนี่อยู่ข้างล่างนู่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวดูแค่นี้พอก็ได้วันนี้
อ่ะ
ลงไปก็เหนื่อย
นี่ทุกคนดูทุกคนดู
นู่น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 อยู่กันเต็มเลยอ่ะอยู่
อุ้ย เยอะเลยอ่ะ
จ้า
กันเต็มเลย
มันคือลูกออสนะ ลูกออส
โอ
ที่พื้นก็มี
้
โอ
ดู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 
้ เต็มเลยเต็ม
เดี๋ยวเขาจะออก
โอ้
เลย
มาเป็นตัวยั่วเยี้ยยั่วเยี้ยเลยนะเนี่ย
โอ้ วัดอุดมสมบูรณ์ดูร่มรื่นมากเลยอะ เย็นเย็นเย็นสบาย ยิ่งอยู่ใกล้น้ำตกเย็นมากเลย เนาะชีเนาะ